ตรวจผลหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ
สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ไอ ดี ไลน์ และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม
ผลหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เลข ห้า ตัวบนออก สามแปดสี่หนึ่งสาม สามแปดสี่หนึ่งสาม เลข สี่ ตัวออก แปดสี่หนึ่งสาม แปดสี่หนึ่งสาม เลข สาม ตัวออก สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสาม เลข สอง ตัวบนออก หนึ่งสาม หนึ่งสาม เลข สอง ตัวล่างออก แปดสี่ แปดสี่ ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เลข สี่ ตัวออก แปดสี่หนึ่งสาม แปดสี่หนึ่งสาม เลข สอง ตัวออก หนึ่งสาม หนึ่งสาม เลข สอง ตัวล่างออก แปดสี่ แปดสี่ ขอทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้าครับกราบสวัสดีครับผม